ก็เลยเกิดเป็นเขาขึ้นมาแล้วก็เราก็เลยตัดสินใจ
แอร่า
พอมันมีข่าวออกมา เราก็แค่ไม่ได้ประกาศออกสื่อเหมือนแบบต้องต้องให้ทุกคนรู้ แต่เราก็แค่แค่บอกแบบเป็นในๆให้คนลุ้นตามเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนุกสนุกกับการเลี้ยงเขาแบบ
นี่
เซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยเพราะเขาก็มาให้เราเหมือนของขวัญอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งแปลว่าเรามีการคุยกัน ตั้งแต่วันที่เราคบกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ว่าปลายทางของเขา
อืม
จะเป็นยังไง
เขาต้องการจะมีลูกตั้งแต่แรกที่คบกันเลย คือเหมือนเราคบกันแบบ
อ๋อ
clear cut เพราะเราไม่อยากเสียเวลาแล้วค่ะคุณอา เพราะว่าเราอยู่ในวัยที่แบบเราไม่อยากลองผิดลองถูกแล้ว ถ้าเกิดไม่ใช่ก็คือจะได้เคลียร์ แต่ถ้าเกิดความฝันเป้าหมายเรามันเหมือนกัน
อืม
โอเค คุณอยากมีลูก ฉันก็อยากฉันก็อยากมีลูก แต่ฉันก็ไม่การันตีได้ว่าอายุเราจะมีให้เขาไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือว่า เขาจะมายังไง เราก็แบบบางคนยังมีลูกยากเลยอะไรเงี้ย เราก็ไม่อยากรับปากว่าเราจะทำได้
อืม
แต่ว่าโอเค ถ้ามันเป็นไปได้ เราก็คงไม่กระทบกับงาน เราก็ไม่ได้เอามาปนกับงานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยเกิดเป็นเขาขึ้นมาแล้วก็เราก็เลยตัดสินใจ
แอร่า
พอมันมีข่าวออกมา เราก็แค่ไม่ได้ประกาศ ออกสื่อเหมือนแบบต้องต้องให้ทุกคนรู้ แต่เราก็แค่แค่บอกแบบเป็นในๆให้คนลุ้นตามเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่
สนุกสนุกกับการเลี้ยงเขาแบบ เซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย เพราะเขาก็มาให้เราเหมือนของขวัญอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือจำได้ว่าเป็น
ดึง
เป็นหินต์อยู่สักพักใหญ่ๆเลยว่าอักษรย่อ
ค่ะ
ที่ตอนนี้ท้อง
ค่ะ
คือใคร แล้วสุดท้ายมาเฉลยคือล่าเฉลยตอนกี่เดือน จำได้ว่าตอนนั้นท้องเหมือน
ตอน
ใหญ่แล้วอะ
เดือนสิบเอ็ดช่วงพฤศจิกาอ่าเดือนพฤศจิกา
เดือน เดือนพฤศจิกา
ซึ่งตอนนั้นเราท้องไปกี่เดือนละ
ประมาณเก้าเดือน ก็จะประมาณแปดเดือนกับเก้าเดือนใช่จะคลอดแล้ว
จะคลอดแล้วอะจำได้ว่าตอนซาร่าเปิดอะ
ค่ะ
อืม
คือท้องใหญ่แล้วเราก็เอ๊ะน่าจะใกล้คลอดแล้วพอเปิดปุ๊บ
ใช่ บอกปุ๊บ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเขาก็มาเลย
คลอด
แล้วเขา
อืม
อืม
ก็มาวันคริสต์มาสพอดีเลยค่ะ
อา
โอ
เนี่ยครับ
้